มาดูบรรยากาศการทำ MOU ร่วมกันนะคะ ระหว่าง partner ระดับโลกค่ะ โดยบริษัท The Ozone Group Phuket นะคะ ก็ได้เปิดตัวโรงแรม The Ozone Signature A Registry Collection Hotel ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในทำเลทองนะคะ บางเทาเชิงทะเล ซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นทองหล่อภูเก็ตค่ะ The Ozone Group Phuket จำกัดนะคะ ได้เปิดตัวโครงการ The Ozone Signature ซึ่งเป็น Luxury Condo และ Luxury Hotel ค่ะ ได้ร่วมลงนาม MOU กับ partner ระดับโลกอย่าง Wyndham Hotel and Resort ภายใต้แบรนด์หรูนะคะ ระดับ 5 ดาว Register Collection Hotel ค่ะ ที่แรกในเอเชียมีมูลค่าโครงการกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งคาดว่าเปิดให้บริการได้เดือนมีนาคม 2570 ค่ะนายจุฑาเทียนสุคนและนางสาวอธิษฐานเทียนสุคนค่ะ ประธานกรรมการบริษัท The Ozone Group Phuket จำกัดนะคะ ก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU กับเครือข่าย เพื่อร่วมการบริหารโรงแรม ซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ตั้งอยู่บนพื้นที่หาดบางเทาเชิงทะเลนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาเพียง 5 นาทีถึงหาดบางเทาค่ะ ใกล้กับสนามกอล์ฟนะคะ Boat Avenue และปอร์โตเดอภูเก็ตนะคะ ที่มีห้องพักนะคะ ทั้งหมด 118 ห้องด้วยกันค่ะ รูปแบบห้องก็มีความหลากหลายนะคะ แบ่งเป็นห้อง deluxe ห้องสวีท ห้อง Presidential Suite นะคะ ซึ่งก็มีความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำ สปา ห้องออกกำลังกาย ห้องประชุม และห้องอาหารระดับหรูค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าครบครันจบในที่เดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีห้องระดับหรูนะคะ Facility ครบครันค่ะ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ บริเวณใกล้ๆโรงแรม ทั้งนี้ The Ozone Group Phuket จำกัดนะคะ ก็มีความตั้งใจทำงานหนักเพื่อพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เน้นสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่น และกระจายรายได้ให้กับจังหวัดภูเก็ตค่ะ